นี่นะคะวันที่17วาสาวันนี้นะครับอ๋อวันที่18นะครับวันนี้วันที่18เดือน2นะครับ เริ่มหมอกขึ้นเห็นไหม เต็มเลย เต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง360องศาเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่รอบๆดอยเลย
นี่มาเอาน้ำจิ้มเนี่ยเอา
นะครับ โอ้ รอบดอยเลยนะครับ
ถ่ายมีก็หูเปิ้ล หูตัวเก่านี้
มา360องศาเลยนะครับ นี่จะพามาดูนะคะ หมอกคือ360องศา ตรงด้านหลังเนี่ยฮะ ด้านหลังเนี่ยนะครับ มันลอยมันเต็มนะ ให้ดูนะคะอันนี้ม่อนกะละโกโจนะ ที่ดอย เห็นชัดๆดอยอันนั้นนะครับเป็น พม่านะคะทุกคน มานะ เดี๋ยวเขาเหมาะ จะมาเป็นครึ่งเป็นครึ่งเลยนะครับเดี๋ยวครึ่งนะจะเข้ามาจะไหลมาตรงนี้แล้วนะ แป๊บหนึ่งอะ จะได้ดูมุมหนึ่ง นะครับ วันนี้หมอก คือสูงนะสูงเกินเดี๋ยวรอต้องรอให้มันแบบว่าหายไปก่อน
แม่น
<laughs> โอ้ ครูโชคดีแล้ววันนี้มาได้หมอกเยอะๆ
มันเหมือนลุกน้ำอ่ะ
มันจะไหลเหมือนน้ำเลย
น้ำ
เนี่ย
ตั้ง
มุมนะจะเห็นได้ชัดหน่อย อันนั้นเนี่ยอันนั้นดอยมันเป็นพม่านะครับครู ดอยสูงๆเนี่ยพม่าหมดเลย
มาเหรอ แหลมนี่ไหน
ใช่
หรือว่าข้างหลัง
ข้างหลังนะข้างหลังนู้นเพราะว่าไทยเนี่ยไทยนี่จะเป็นแค่สูงๆตัวนี้แหละฮะ ใกล้ใกล้ๆเนี่ย
นี่ของเราอยู่ใช่ไหม
ใกล้ๆนี่เขารอแต่ที่ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าสารวินอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับสารวีกับแม่น้ำ
นี่ก็คือบุญเลอกับสมเมยใช่ไหม
บุเลออยู่นี่อยู่มุมนี้ครับบุเลอเอ็นะปุคาน้อยเอบุเลอน้อยโตแฮเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยฟ้ามันเปิดดีๆไม่มีหมอกโตแฮก็อยู่เนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนเลยโรงเรียน
อ๋อ
ตชดนะฮะ
อ๋อ
ครับวันนี้ วันที่18นะครับ วันเสาร์ โอ้จะพาไปดูหมอกนะ อันนี้โซนตะวัน โซนใต้เนาะแต่ว่า ตะวันออก นี่จะมาดู มุมนี้นะฮะโซนของกระโจมุง โซน ใกล้ต้นไม้อ่ะ จะมีหมอกขึ้นเลยวันนี้ โอ้โห พรุ่งนี้ลูกค้าที่มาวันนี้นะพรุ่งนี้อ่ะจะได้รูปภาพที่สวยๆ แล้วจะสวยอะไรขนาดนั้นนะ หมอกเต็มไปแบก ดอยสูงขนาดนั้นปิดหมดเลยนะครับทุกคน นี่ครูนี่ มุมนี้ กว้างด้วย โอ้โห โอ้โหเห็นไหม เยอะมาก อันนั้นฝั่งพม่านะครับทุกคนพม่าฝั่งนู้นเป็นพม่าหมดเลย อันนี้เขาไทยเรานะครับ